อร่อยไหมจอมยุทธฝีมือตัวเองเลยนะเนี่ย
กินหอยเก่งจอมยุทธ
จะใช้เปลือกหอยแทนช้อนด้วยนะ ธรรมชาติสุดๆ แบ่งปันพี่แจ็คด้วยนะดูนะ กลางเลยนะ
หมูหมดแล้วเหรอแจ๊ด
หมูยังไม่ได้ทำเลย
กินดี
มื้อเย็นก็ได้
เผ็ด เออ
เอาต้องฝืน เผ็ดก็ต้องฝืน ดูการกินเขานี่ นี่
แน่นอน
นี่ นี่
เพิ่งเห็นอย่างกินเยอะ
เป็นยังไง
ใช้เล่นน้ำเลยอะ
อันนี้ของโปรด แต่ไปทะเลกินได้หมดนะ ทั้งกุ้งทั้งปลา ปลาหมึก ปลาทอด
ปลาทอด
แล้วก็ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
กินอร่อยไหม เยี่ยมหน่อยสิ
ไปฟาร์มปูนิ่มมา
อร่อยไหม
ปูนิ่มอร่อยมาก อร่อยแบบเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
<laughs>